สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์รูปนะครับ จากในส่วนของแชท Messenger กันนะครับ ไปเก็บไว้ใน Google Drive ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก่อนเริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแชท Messenger กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการขึ้นมากันได้เลยนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ หลังจากที่คลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รูปก็จะ พื้นหลังก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้สังเกตไปที่ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่ไม่ขีดสามขีดกันนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของขีดสามขีดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเอ่อแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาจากทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์ กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชร์แล้วนะครับ ในส่วน ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive กันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่เจอนะครับ ก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตาม แล้วแต่รุ่นของยี่ห้อของมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของ Google Drive ของเรากันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการตรวจตรวจสอบในส่วนของรายละเอียด ที่เราจะบันทึกไว้นะครับ เมื่อเราตรวจสอบในส่วนของรายละเอียดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ บันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ ที่เป็นปุ่มสีแถบสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็ทำการคลิกบันทึกกันโลดครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของรูปนะครับ จาก แอปพลิเคชัน Chat Messenger นะครับ ไปเก็บไว้ในแอปพลิเคชัน Google Drive ของเรากันนะครับ แล้วเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของ Google Drive กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของ Google Drive กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของรูปนะครับ ที่เราได้ทำการแชร์จาก Messenger นะครับ ก็ได้บันทึกไว้ใน แอปพลิเคชัน Google Drive ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์รูปนะครับจาก แชท Messenger นะครับ เอาไปเก็บไว้ในแอปพลิเคชัน Google Drive ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ